เสืออ้วนแคล้วคลาดด้วยตะกรุดหลวงพ่อโมแม้แต่ขุนพันธ์ยังต้องตะลึงหากกล่าวถึงขุนพันธรักษ์ราชเดชในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทได้ปะทะปราบปรามเสือร้ายหลายคนเช่นเสือฝ้ายเสือย่องเสือผ่อนเสือครึ้มเสือปลั่งเสือใบเสือดำเสือไหวเสือมเหสวนกรมตำรวจได้พิจารณาเห็นว่าผู้ร้ายในเขตจังหวัดชัยนาทและสุพรรณบุรีชุกชุมมากขึ้นทุกวันยากแก่การปราบปรามให้หมดสิ้นจึงได้ตั้งกองปราบพิเศษขึ้นโดยคัดเลือกเอาเฉพาะนายตำรวจที่มีฝีมือในการปราบปรามรวมได้หนึ่งกองพันโดยแต่งตั้งให้พันตำรวจตรีสวัสดิ์กันเขตเป็นผู้อำนวยการกองปราบและ พันตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชเป็นรองผู้อำนวยการกองปราบพิเศษได้ประชุมนายตำรวจที่กรุงเทพเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เพื่อวางแผนจับเสือฝ้ายแต่ล้มเหลวรู้ตัวเสียก่อนขุนพันธ์ได้รับคำสั่งด่วนให้สกัดบรรดาเสือที่จะแตกแถวพากันเข้ามาในจังหวัดชัยนาทเสืออ้วนเสือชื่อดังแถบบ้านห้วยกรดเป็นที่หมายหัวของทางการในยุคปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เคยสร้างวีรกรรมอุกอาจถึงขั้นยกพวกบุกปล้นปืนปลัดอำเภอสรรคบุรีมาแล้วและรอดจากคมกระสุนของเจ้าหน้าที่ไปได้ทุกครั้งฟันแทงไม่เข้าปืนยิงกระหน่ำไม่มีโดนตัวด้วยมีของดีคาดติดเอวตลอดเวลาทั้งตื่นและหลับคือตะกรุดโทนหลวงพ่อโมวัดจันทนารามเมื่อพลตำรวจตรีขุนพันธ์ได้ถูกส่งมาเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทเพื่อปราบปรามชุมเสือเขตชัยนาทสุพรรณจึงตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาร่วมกับผู้ใหญ่ชางร่วมกันล่าเสืออ้วนเมื่อปะทะกันทุกครั้งแม้เจ้าหน้าที่จะระดมยิงเท่าไหร่ก็ไม่เคยถูกหรือระคายผิวเสืออ้วนผู้นี้เลยสักครั้งเป็นที่สงสัยยิ่งนักว่าเสืออ้วนมีของดีอะไรติดตัวครั้นสอบถามจึงรู้ว่าเสืออ้วนมีตะกรุดติดกายอยู่ดอกเดียวเป็นของหลวงพ่อโมวัดห้วยกรดเจ้าหน้าที่เขาเรียกแบบนั้นท่านจึงเดินทางไปกราบหลวงพ่อโมเพื่อขอคำแนะนำจึงได้ทราบว่าต้องถอดตะกรุดเสียก่อนจึงจะจับเสืออ้วนได้พลตำรวจตรีขุนพันธ์จึงวางแผนปลดตะกรุดโทนเสืออ้วนเพื่อปราบให้ได้ด้วยระยะเวลาล่วงเลยมาเป็นเดือนแล้วสุดท้ายโอกาสจึงเป็นของทางการหรือไม่ก็เป็นด้วยชะตาถึงฆาตของเสืออ้วนเองขณะทำการล้อมจับกลุ่มนั้นสายคาดตะกรุดโทนที่ทำมาจากเชือกควันนั้นเปื่อยจนยุ่ยด้วยการใช้งานมาโดยไม่มีเวลาตรวจสอบหล่นจากเอวเสืออ้วนขณะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่กระสุนจึงทะลุร่างเสืออ้วนแบบนับไม่ถ้วนเมื่อสิ้นเสียงปืนเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบร่างเสืออ้วนที่สิ้นลมหายใจไปแล้วไม่มีตะกรุดติดกายแต่อย่างใดซึ่งตะกรุดนั้นตกอยู่ห่างออกไปอีกหลายวาตะกรุดดอกนั้นเล่าสืบต่อกันมาบ้างว่าท่านพลตำรวจตรีขุนพันธ์ได้นำกลับไปด้วยบางก็บอกว่าผู้ใหญ่ช่างขอติดตัวกลับไปหลังจากเหตุการณ์ในปีนั้นคนต่างพื้นที่จังหวัดชัยนาทต่างก็รู้จักในชื่อหลวงพ่อโมวัดห้วยกรดวัดจันทนารามจังหวัดชัยนาท